ค่ะกราบสวัสดีท่านคณาจารย์วิทยาลัยชุมชนทุกท่าน แล้วก็นิสิตนักศึกษาของวิทยาลัยชุมชนรุ่นใหม่ กระผมนายสวรรค์เกิดยืนยาว จบการศึกษาอนุปริญญาศิลปศาสตร์ การจัดการวิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ วันที่จบ 19 ตุลา 2553 เกรดเฉลี่ย 3.80 แล้วศึกษาต่อที่ปริญญาตรีมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ระดับรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิต สาขารัฐประศาสนศาสตร์การปกครองท้องถิ่น จบเมื่อ 29 ตุลาคม 2556 เกรดเฉลี่ย 3.31 แล้วก็ได้ผันมาต่อที่มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ปริญญาโท ระดับการศึกษารัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต สาขารัฐประศาสนศาสตร์การปกครองท้องถิ่น เกรดเฉลี่ย 3.91 ค่ะ
ครับกราบเรียนท่านอาจารย์เพชรพันภาท่านอาจารย์พรศักดิ์อาจารย์รัตนชัยอาจารย์เอกนะครับก็สวัสดีเพื่อนนักศึกษาน้องๆนักศึกษานะครับทุกท่านนะครับขออนุญาตนั่งผมผู้ใหญ่พงษ์อนันต์สืบสิงห์นะครับนักศึกษานะครับอนุปริญญานะครับรหัส56นะครับของการปกครองท้องถิ่นนะครับเป็นหัวหน้าห้องนะครับมาพร้อมกับท่านประธานรุ่นนะครับประธาน ภูมิกองเรานะครับแล้วก็เพื่อนนักศึกษานะครับที่ไปศึกษาต่อที่ราชภัฏสุรินทร์นะครับระดับ ปริญญาตรีนะครับรัฐประศาสนศาสตร์นะครับตอนนี้แล้วก็เพิ่งไปเมื่อ 15 พฤศจิกายนปีที่แล้ว ก็จะจบวันที่ประมาณวันที่ 6 ตุลาคมนี้นะครับก็ไปต่ออยู่ประมาณปีหนึ่งนะครับอาจารย์ปีหนึ่งเราก็จะจบแล้วรู้สึกแป๊บๆนะครับก็ผ่านไปไม่นานนะอาจารย์รัตนชัยครับก็จะจบแล้วนะครับก็มาเยี่ยมมาเยือนรุ่นน้องนะครับได้ทราบข่าวจากท่านอาจารย์เพชรนะครับว่า รุ่นน้องมีแต่น่ารักน่ารักนะครับก็เลยอยากจะมาเห็นหน้า <laughs> ครับก็ยินดีนะครับที่ได้พบปะ น้องๆนักศึกษานะครับรหัส59นะครับก็หวังว่านะครับ เราจะได้นะครับไปต่อนะครับที่สุรินทร์พร้อมๆกันนะครับสำหรับปกครองท้องถิ่นนะครับก็ยินดีนะครับมีผู้นำท้องถิ่นบ้างไหมฮะที่มาเรียนที่นี่ มีไหมฮะ ไม่มีโอ้คนนั้นหน้าตาคุ้นๆครับ ก็นะครับ ก็ยินดีนะครับที่ เด็กรุ่นใหม่นะครับไปเรียนนะครับตามธรรมนูญ 9D ของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็ ด้านมีปัญญานะครับ 9D ใครรู้ไหมครับว่า 9D มีอะไรบ้าง นะครับ9ดีก็คือ 1 เป็นคนดี 2 มีปัญญานะครับ 3 รายได้และสมดุล 4 สุขภาพแข็งแรงนะครับ 5 สิ่งแวดล้อมสมบูรณ์ 6 สังคมอบอุ่นนะครับ 7 หลุดพ้นอาชญากรรมนะครับ 8 กองทุนพึ่งพาตนเอง แล้วก็ 9 กรรมการหมู่บ้านเข้มแข็งนะครับ อันนี้นะครับเป็นคนบุรีรัมย์ต้องพูดให้ได้นะครับจำให้ดีนะครับ เพราะว่านะครับอันนี้เป็นนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ขับเคลื่อนต่อไปแล้วก็ ตุลาคมนี้ผู้ว่าก็จะเกษียณนะครับ แต่ว่าจะมีผู้ว่าคนใหม่นะครับ ท่านอนุสรณ์จะมาจากร้อยเอ็ดนะครับ ผู้ที่จะสานต่อนะครับ9ดีของบุรีรัมย์นะครับ ต่อไปนะครับ บุรีรัมย์นะครับ เป็นเมืองที่มีแต่ความสันติสุขนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับยินดีนะครับที่น้องๆจะได้ เข้าสู่รั้วของวิทยาลัยชุมชนนะครับ การศึกษานะครับของวิทยาลัยชุมชนเนี่ยรับประกันได้นะครับคุณภาพนะครับ เราไม่แพ้ที่อื่นนะครับ มีอย่างที่อาจารย์บอกไปนะครับ นักศึกษาของวิทยาลัยชุมชนไปสอบแข่งขันนะครับ ของหนองหงส์นะครับ สอบเจ้าหน้าที่ธุรการนะครับ ก็ติดอันดับหนึ่งนะครับ ติดอันดับหนึ่งสอบแข่งกับนักศึกษา คนที่จบปริญญาตรีมาจบสาธารณสุขมานะครับ แต่ว่าเขาสามารถติดอันดับหนึ่งได้นะครับ อันนี้ก็คือคุณภาพของวิทยาลัยชุมชนเรานะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ผมขอแนะนำตัวเพียงแค่นี้สั้นๆเนาะนะครับ หลายท่านมาแล้วขอบคุณครับ
ครับขออนุญาตนั่งนะฮะ สวัสดีอาจารย์นะครับที่เคารพทุกท่านแล้วก็ น้องๆนะครับ ผมชื่อภูวิทย์กองรำนะครับจบสาขาปกครองท้องถิ่นจากวิทยาลัยชุมชนของเราเนี่ยแหละครับ ก็เป็นประธานองค์การนักศึกษาปี57ด้วยนะครับ เห็นน้องๆแล้วอย่างอาจารย์เพชรบอกผมกำลังค้นหาดาวของ ไม่มีสักคนนะฮะ ขอโทษนะครับดาวซินโดรมนะครับไม่มีดาวซินโดรมสักคนนะครับ น้องๆน่ารักทุกท่านเลยนะครับซึ่ง อย่างเช่นท่านอยู่ข้างหน้าขวาสุดนี่ใส่ชุดนักศึกษาดูนี่แหละฮะ คือวิทยาลัยชุมชนของเราให้โอกาสตั้งหลายอย่างนะครับโอกาสคือผมเองเนี่ยจบม.6 จากโรงเรียนเกษตรวิทยาคม เสร็จแล้วก็จบได้แค่นั้นนะฮะสูงสุดผมก็ไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพ ก็ไปสู่รั้วของมหาวิทยาลัยรามคำแหงซึ่งเปิดโอกาสก็ถือว่าเป็นสถาบันอุดมศึกษาที่ให้โอกาสอีกเช่นกัน แต่ ไม่ประสบความสำเร็จ ไปประสบความสำเร็จด้านอื่นนะครับ คือได้ภรรยากับลูกมา ก็ พอกลับมาอยู่ บ้านเกิดเมืองนอนที่บุรีรัมย์ก็ วิทยาลัยชุมชนนี่แหละฮะให้โอกาสนะครับก็ได้มาศึกษาแล้วก็ได้ทำหน้าที่รับใช้พ่อแม่พี่น้องเป็นนักการเมืองท้องถิ่นเป็นสมาชิกอยู่ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับทุกท่านนะโอกาสอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ สมาร์ทนักศึกษาสุภาพสตรีเนี่ยทางวิทยาลัยของเราให้โอกาสท่าน มีน้องอุ้มท้องมาเรียนได้ครับ วิทยาลัยเราไม่ปิดกั้นนะครับ <laughs> ครับ หลังจากจบที่นี่นะครับเราก็ยังมีโอกาสอีกนะครับที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะครับยังให้โอกาสเรานะครับซึ่ง พี่ๆก็หลายๆท่านแล้วฮะปัจจุบันนะครับปีรหัส55ก็ยังต่อมหาบัณฑิต ระดับปริญญาโทก็หลายท่านนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ ไปสู่เป้าหมายที่เราตั้งไว้ทุกๆท่านนะครับขอบคุณครับ
ผู้นำดีผู้ตามดีย่อมดีแน่ ผู้นำดีผู้ตามแย่มีถมไป ผู้นำแย่ผู้ตามแย่บรรลัยเลย ครับ เรียนท่านอาจารย์เพชรพันธาและก็คณาจารย์ทุกท่านนะครับ และก็สวัสดีเพื่อนๆนักศึกษาทุกท่านกับผมนายชัชวาลยอดกระโทษนะครับ ปัจจุบันก็สถานะก็แต่งงานแล้วนะครับ ผมว่าจะว่าโสดก็ดูหน้าตาก็ไม่น่าใช่ ใคร ทุกวันนี้ก็ ทำงานก็ เหมือนอาจจะเหมือนท่านหลายๆท่านก็ได้นะครับทำนานะครับ อาชีพเสริมก็ค้าขายตามคลองถมทั่วไป แต่ปัจจุบันก็ทำหน้าที่เป็นตัวแทนของสภาเกษตรกรของจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยนะครับ เป็นตัวแทนของอำเภอบ้านด่านนะครับใครอยู่อำเภอบ้านด่านบ้างครับ อ๋อครับน่าจะไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาเลยเนาะ <laughs> ผมเองก็การศึกษาก็จบ จากบุรีรัมย์วิทยาคมนะครับมศ3สมัยก่อนเนาะแล้วก็จบจากวิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์เมื่อก่อนเป็นอาชีวะ อันนี้ก็ ระหกระเหินไปอยู่กลางทะเลเส้นนานเนาะ ก็เลยได้เป็นไตกงเป็นกัปตันเรืออยู่ทาง ภาคใต้นี่ก็ทางเยอะพอพูดภาษาใต้ได้ภาษาแขกได้นิดหน่อยนะครับพอ ขอกินข้าวได้ว่างั้นเถอะไม่อดตาย นี่ผมเองก็มาอยู่ บ้านหลังสึนามินะครับใครจะจำเหตุการณ์หลังสึนามิได้มั่งปี47เนาะผมก็อยู่ตรงนั้นผมก็รับอยู่ในเหตุการณ์ด้วยตั้งแต่พายุเกไซโคลนสึนามิผมเจอหมดนะครับแต่ก็ สึนามิเอาผมไม่อยู่แล้วผมถึงได้มาเรียนทุกวันนี้ ถือว่าผมก็สุดยอดนะสามารถหนีคลื่นได้ ผมพอมันประสบการณ์ด้านทะเลมันเยอะก็เลยพอรอดตัว พอมาอยู่ ฝั่ง ก็นึกเอ๊ะทำไงนะเราจะมีความรู้ที่จะไปช่วยเหลือในชุมชนของเราได้ ผมก็เลยตัดสินใจ มาศึกษาต่อเพื่อหาความรู้ที่จะไปสามารถพูดคุยกับ พ่อๆในครอบครัวก่อนก็ได้เนาะในครอบครัวก่อนว่าจะทำยังไงในการประกอบชีพการงานและจะเป็นผู้นำของเราได้ของชุมชนได้ผมก็เลยตัดสินใจเรียนในด้านนี้ ซึ่งผมเองก็ไม่ผิดหวังก็เป็นผู้นำในชุมชนหลายๆด้าน ในจังหวัดและในอำเภอของตัวเองเนาะ แต่ทีนี้ผมไม่อยากพูดมากเพราะเวลามันก็ มีน้อยผมก็ จะพูดน้อยๆเพราะคนตัวน้อย <laughs> ขอบคุณมากครับ
ค่ะกราบสวัสดีอาจารย์ที่เคารพนะคะ และสวัสดี น้องนักศึกษานะคะ เอาเป็นน้องแล้วกันเนาะ รู้สึกว่าจะมีแต่หน้าเด็กๆ <laughs> เราหมดอายุเยอะแล้วแหละ แต่ว่า สิ่งที่ รุ่นพี่อะนะ ได้มาเรียนที่นี่นะ ต้องถามน้องก่อนว่า มีความฝันไหมคะที่มาเรียน มีเหรอคะ โอ้ ดีค่ะที่มีความฝันนะ บอกว่าตัวเองที่มาเรียนน่ะ ไม่ได้มีความฝันนะ ว่าอยากเป็นอะไร ว่าอยากไปต่ออะไรนะ แต่พอดีมาตามคนที่มาเรียนด้วย ก็เลยได้เรียน และตอนนี้ รู้สึกว่าตัวเองน่ะ ค้นหาความฝันตัวเองเจอแล้ว และว่าจะไปให้ถึงที่สุด ก็ ที่วทช.นะให้เราเยอะนะคะ จากที่เราไม่เคยรู้อะไรอ่ะ เราก็ได้รู้ ก็หวังว่า น้องนักศึกษา จะไปให้ถึงที่สุดนะคะ ค่ะ แค่นี้ละค่ะ
สวัสดีค่ะท่านอาจารย์ สวัสดีค่ะน้องๆที่น่ารักทุกๆคน เรียนให้จบนะคะ อันนี้ไปเรียนต่อเขาเรียกแต่คุณแม่ค่ะ อยู่ตรงนี้ก็เรียกคุณแม่ ดิฉันชื่อนางสาวสุพินบุราครค่ะ อยู่ตำบลกลันทาค่ะ ตอนนี้ ว่างงานอยู่ เมื่อก่อนไปทำอาหารตามสั่ง ไปตรงไหน เจ๊งตรงนั้นแหละค่ะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเรียนให้จบก่อน ค่อยมาทำก็เลยสู้ไป ก็จะเดิน ไปจนถึงที่สุดนะคะ สู้ๆนะน้องๆ แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
<laughs>
ก่อนอื่นพี่แทนตัวว่าพี่ดีกว่าเนาะเพราะเป็นรุ่นพี่ก่อนอื่นพี่ดีใจมากที่คนนั่งมาที่นี้ เห็นความสำคัญของการศึกษาเนาะการศึกษาน่ะมันช่วยให้สังคมเราดีขึ้นประเทศชาติเราดีขึ้น และสิ่งดีมากๆก็คือตัวเราได้พัฒนาตัวเราเองยิ่งขึ้นให้เรามีความรู้กว้างออกไปอีก สมัยพี่เรียนวิทยาลัยชุมชนแรกๆคือเรียนที่ขออาคารวิทยาลัยสงฆ์ ที่เขากระโดง พี่ขี่มอไซค์ จากเมืองไปเรียนเขากระโดงไปกลับไปกลับทำถนนพี่สู้พี่มุ่งมั่นที่จะเรียนพี่อยากได้ความรู้ หลังจากนั้นพอเราได้ตึกย้ายมาบัวทองพี่ก็ขี่มอไซค์จากในเมืองมาเรียนบัวทอง จนจบที่นี่ที่นี่ให้อะไรได้บ้างพี่เป็นต้นกล้าของวิทยาลัยชุมชนพี่มีความภาคภูมิใจมาก เพราะอาจารย์ทุกท่านให้ความรู้เราเราสามารถเอาความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันในหน้าที่การงาน ทำให้เรามีความรู้กว้างขึ้นอีกเยอะเลยถามว่าอาจารย์บ่นอาจารย์ว่าเราเนี่ยเพราะอะไร เพราะท่านอยากให้เราประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานในหน้าที่การศึกษาที่สูงขึ้น เราอย่าไปโกรธอาจารย์นะ สมัยพี่เนี่ย พี่จะไม่โกรธอาจารย์เลยพี่จะมาย้อนดูตัวเราเลยว่าเราบกพร่องตรงไหนที่อาจารย์ว่าเราเราต้องดูความบกพร่องของเราก่อนเราหาจุดเปลี่ยนจุดแก้ไข นั่นแหละจะประสบความสำเร็จมีอะไรถามเลยอาจารย์ทุกท่านถามได้ กลับบ้านโทรถามอาจารย์ไม่เข้าใจอาจารย์ครับอันนี้ยังไงทำยังไงมันมายังไงอะไรยังไงทำยังไงถามท่านเลยท่านให้แง่คิดเราดีมาก พี่จบจากนี้ไปเสร็จพี่ก็ก้าวออกจากวิทยาลัยชุมชน อย่างความยินดีมันจะเป็นบันไดขั้นเป็นบันไดขั้นจากอนุปริญญาเนาะจากวิทยาลัยชุมชนของเรานะพอก้าวไปพี่ไปสมัครที่สุรินทร์พี่ก็ยื่นไปเขาจบจากไหนจบจากวิทยาลัยชุมชน พี่ก็ยืดอกเลยเพราะพี่มีความภาคภูมิใจในสถาบันเราเพราะสถาบันเราให้ความรู้บ่มเพาะเรามาอย่างดี เสร็จแล้วเราก็ไปเรียนที่ราชภัฏสุรินทร์โอเคก็เป็นที่รักของอาจารย์ทุกท่านเราก็ทำคะแนนได้ ดีมากจากที่ว่า พี่ก้าวเลยนะเสร็จแล้วจบจากวิทยาลัยชุมชนสุรินทร์มหาลัยราชภัฏสุรินทร์จบปริญญาตรีพี่ก็ตั้งคิดอีกว่า ความรู้เราไม่ได้อยู่แค่นี้นะเราอยากรู้ว่าอะไรมันจะเป็น ต่อไปอีก สิ่งที่เรารู้แค่นี้น่ะ ต่อไปมันจะเป็นยังไงเหมือนหนังภาคหนึ่งภาคสองภาคสามเนาะพี่ก็ไปราชภัฏ บุรีรัมย์ไปสมัครปริญญาโทเลยเรียนเลยพี่ชวนเพื่อนหลายๆคนที่จบปริญญาตรีด้วยกันนะเขาก็แบบ ไม่อยากไปฉะนั้นการศึกษานะเราไม่ต้องรอใครนะเรามั่นใจเรามุ่งมั่นที่จะศึกษาเราไปด้วยตัวเราเองเลยพี่ไปยื่น สมัครเรียนปริญญาโทที่ราชภัฏบุรีรัมย์ ถามว่าราชภัฏบุรีรัมย์อะ คุณภาพสูงมากนะอันดับหนึ่งของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นมหาลัยที่พอสมควร ถามว่าเรียนยากไหม ตั้งมั่นไว้เลยไม่ยากอยู่ที่ตัวเราไม่ยากเลยความเราไม่ได้โง่ไม่มีใครโง่ไม่มีใครฉลาดเท่ากันหมดอยู่ที่การที่เราจะค้นคว้า ว่าเราไม่รู้อันนี้เราค้นคว้าเพิ่มห้องสมุดมีอินเทอร์เน็ตมีทุกสิ่งทุกอย่าง เราท้อได้นะแต่ห้ามถอยเด็ดขาด เราก้าวไปเราต้องก้าวเพราะเราจะได้อะไรหลายๆอย่าง เราจะได้สิ่งใหม่ๆจากท่านอาจารย์เอามาปรับเปลี่ยนปรับปรุงเรารู้ความก้าวหน้าของประเทศได้ตลอด เราไม่ล้าสมัยเรามีความรู้กว้าง กว้างขึ้นกว้างขึ้น จนพี่เรียนเสร็จแล้วพี่ทำข้อสอบก็ได้เกรด 4ทุกวิชาเนาะจนอาจารย์ถามว่าเธอจบจากไหน บอกว่าผมจบจากวิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ ทำไมเก่งนักล่ะ เราก็ไม่เคยคิดว่าเราเก่งนะพี่ไม่คิดว่าพี่เก่งแต่พี่คิดว่า พี่ใฝ่รู้มากกว่าใฝ่รู้ที่จะค้นคว้า จนอาจารย์แม่ของมหาลัยราชภัฏ คือการเรียนมันต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันเพื่อนเนี่ยเรียนน่ะให้ดึงกันให้ช่วยกัน ถึงเวลา short note เสร็จ ก็มาจับกลุ่มคุยกันใครเข้าใจอันนี้ใครไม่เข้าใจอันนี้ ก็มาช่วยกันมาจอยกัน แบ่งความรู้กัน แล้วก็ การที่จะเรียนให้ประสบความสำเร็จการที่ทำข้อสอบได้ เราจะต้องมีความคิด ความอ่านสังเคราะห์วิเคราะห์ในตัวข้อสอบ อาจารย์สอนเรา เราก็ short note สิ่งที่ไม่มีในหนังสืออาจารย์พูดมาเราก็ short note สิ่งที่ไม่มีในหนังสือ แล้วเราก็ไปทบทวน จะสอบหรือจะมาเรียนเราต้องอ่านล่วงหน้ามาก่อน พออาจารย์สอน เราจะเข้าใจ เข้าใจไม่พอกลับไปเราต้องอ่านเพิ่มเราจะอยู่ในหัวสมองเข้าใจยิ่งขึ้น แล้วเวลาทำข้อสอบ มันจะไหลออกมาเองเลยโดยอัตโนมัติ มันจะอยู่ในหัวสมองเรา ข้อสอบแต่ละข้ออาจารย์ไม่ออกนอกเหนือจากไหนออกจากตำราตำราเป็นเพียงทฤษฎีนะ แต่เราก็ต้องค้นคว้าจากอินเทอร์เน็ตหรือหนังสือต่างๆว่านักวิชาการคนนี้กล่าวอย่างนี้ ในหัวข้อที่เราเรียนมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมนักวิชาการคนอื่นกล่าวมันจะคล้ายๆกันน่ะคล้ายๆกันแล้วเอาความรู้อ่านมากๆความรู้จากแต่ละท่านมาสังเคราะห์รวมกันเป็นความคิดความอ่านของเรา นั่นแหละคือข้อสอบที่ดีที่สุดที่ทำให้ประสบความสำเร็จที่สุด ห้ามถอยเด็ดขาด อาจารย์ว่าอะไรเรามึน เราสู้เราถาม ไม่มีอาจารย์ท่านไหนที่ไม่อยากให้เราลูกศิษย์ ได้ดีหรอกจริงๆเรื่องจริงอาจารย์ด่าอาจารย์ว่าเราเพราะอยากให้เราได้ดี พอถึงวันนั้นเราวันที่เราจบเราจะมีความรู้สึกว่าภาคภูมิใจสุดๆน้ำตามันความปิติยินดีมันจะร่วงไหลออกมาเองโดยอัตโนมัติเลย เราจะหวนย้อนกลับมาขณะพี่จบปริญญาโทพี่ยังหวนย้อนกลับมาถึงวิทยาลัยชุมชนเราเลยคณาจารย์ทุกๆท่านที่อยู่ที่บ่มเพาะพี่มา